พี่น้อง วันนี้ไร่ธนภูมิก็มาชำยอดอ้อยอีกเหมือนเดิมครับนี่นี่คือยอดอ้อยหนึ่งเดือนนะครับเนี่ยอายุหนึ่งเดือน นี่ครับคือยอดอ้อยหนึ่งเดือน ก็จะประมาณนี้นะพี่น้อง สูงประมาณศอกหนึ่งครับเนี่ยศอกหนึ่ง และนี่ก็คือยอดอ้อยชำวันนี้ครับนี่ ช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ปลูกครับพี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงที่ตัดอ้อยขายอย่างเดียวเลยพี่น้องนี่ก็เลยเอายอดมาชำลักษณะนี้นะครับนี่ นี่ครับนี่ อันนี้หนึ่งเดือนครับ นี่คือยอดวันนี้ครับนี่ นี่ครับ ชำยอดล้วนๆครับช่วงนี้ ดีกว่าทิ้งครับพี่น้อง ดีกว่าปล่อยทิ้งไว้ เอามาใช้ประโยชน์ ไม่เปลืองท่อนพันธุ์ นี่ก็ อาทิตย์กว่าๆพี่น้องนี่ครับ โซนนี้อาทิตย์กว่าๆขึ้นประมาณนี้เลย ถ้าอากาศร้อนก็จะขึ้นเร็วหน่อยถ้าอากาศเย็นก็จะ อืดๆหน่อยครับช้าๆหน่อย เอามาชำไว้พี่น้องไม่มีอะไรทำครับช่วงนี้ตัดอ้อยขาย ชำยอดอ้อย วันนี้ก็ได้ไถไปอีกแปลงหนึ่งจะลงปลูกอีกสี่ห้าวัน หลังจากนี้ไร่ธนภูมิของเราก็คงจะ ปลูกอ้อย แบบมีระบบน้ำนะครับที่นี่นี่ครับยอดอ้อยของเรา ตัดเมื่อไหร่ชำไว้เมื่อนั้นครับเนี่ย ตัดกี่ต้นก็ชำเท่านั้นพี่น้องนี่ครับ ยอดล้วนๆ นี่ครับประมาณนี้เลยตัดแล้วก็ชำตัดแล้วก็ชำไว้เลยพี่น้อง ตัดปุ๊บชำตัดปุ๊บชำดีกว่าปล่อยทิ้ง ไม่เปลืองท่อนพันธุ์ สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ